ปากดีนะ
เอาละครับผู้ชมที่เคารพ
ดาบมันใหญ่กว่า
แม่เธอยิ้ม ขวัญภิรมย์
นิ้วชงเลยไหมล่ะ
เธอเหมือน ขนม
เฮ้ย
หนุ่มล่ะ
หวานหวาน ถ้าเธอเป็น
ตามไปติดเขาอีก
อาหาร ก็อยากจะทานอยากทาน
เราเป็นอาหาร จานใหญ่
อ๋อ
ใหญ่
แต่ก็ ใส่ยาพิษ เรื่องเจ้าชู้ คู่ชิด ท่านอย่า มาคิดพีพาง อย่าทำเป็นเสือ
โอ๊ย
โอ้
ผู้หญิง เฮ้ยทำไมเนี่ย
มึงไว้แล้วมึงทำอะไรอ่ะ
ก็แค่ผ่าแค่นี้เป็นอะไรไป
เออไม่ได้ไปผลักอกผู้หญิง
ไม่นะ
ตบซะแรงเลย โดนด้วย
โดนอะไร
โดนแหละ
อ่า
นี่ค่ะ
ทะลึ่ง
อย่าทำเป็นเสือ ผู้หญิง คิดสู้ กับสิ่งสงคราม
สู้กันสักทีเว้ย
อยากจะดูนะ ว่าฝีมือของท่านจะเก่งมากปากท่านหรือเปล่า
กระบอกพี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันเข้ามาเลย
เข้ามา
โอ้ยมือเร็วซะด้วย
มึงก็โดนทุกเรื่อง
ปากดีนะ เป็นไง
ตบหน้าเลยเหรอ
ก็ใช่กันสิ
เข้ามา เป็นไงโดนไปหนึ่งแล้ว
ทำนี้ได้ไงเนี่ย
นี่ครับโดนทุกเรื่องจริงๆครับ
ยอมแพ้ได้ยัง
ไม่ยอมหรอก
เอาอีกข้างหนึ่งไหม
จะบ้ากันไปแล้วนะ
เขาคนนี้โดนทุกปีครับ
เอาอีกสัก
เฮ้ยอย่าเล่นซ้ำทางเดี๋ยวคนดูเขาจับได้
อยากอยากอยากเดาไง
มึงโดนตบเดี๋ยวกูเข้าไปจูบเอง
มีน้ำปลาเหมือนกันเถอะ
เขาแข็งต้องแข็ง ล็อกขนาดนี้เลย
เอาให้อยู่ไป
ช่วยด้วย
หนีไปไหนเอาหญิงเพียงให้เราบอก
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยหญิงที ช่วยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อยนะ ปล่อยบอกให้ปล่อยไง อย่านะ ทำไมเนี่ย
อย่า
ดูสิคนเยอะแยะ ปล่อยนะบอกให้ปล่อยไง อย่า
อย่าปล่อยใช่ไหม
จะหอมข้างเดียว
อย่า อย่ายุ่งกับกู
มาสนุกสนานนะครับท่านผู้ชม
ครับครับ
ปีใหม่
รับรางวัลนะครับ
ปีใหม่แล้วร้องเพลงใหม่
รับรางวัลครับในหลืบครับรับรางวัลในหลืบนะครับเชิญ
เดียวแค่ดู ก็เธอไม่รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อย่าบอกว่าเธอว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะเรียกว่าไปก็มันไม่ดีไม่ง่าย
ก็เลยงั้นบอกทำเป็นเอาของทำเป็นว่าดูเฉยเมยนะแต่เธอมาขอก็เธอก็ทางเราเอ้ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ไม่รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า นั่นกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนานเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร
ใจคงขาดอยู่เพราะเธอโดนซิวเพราะมีมือดีโฉบไป แต่แรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจและใจมีไว้ก่อนและดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ไม่รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เธอกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ
แลกเบอร์โทร ไม่เห็นได้เบอร์สักทีเลย แต่ได้ใจใช่ไหม เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เธอกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ
แลกเบอร์โทร จบแล้ว
มาเลยครับผู้ชมที่เคารพ
ไปกันเถอะ